คราวของเชอรี่โคค่ะนักร้องสาวชาวอังกฤษนะคะที่ตอนนี้เธอได้หย่าขาดจากสามีนะคะที่เป็นทีมชาตินักฟุตบอลทีมชาติอังกฤษอย่างแอชลีย์โคเรียบร้อยแล้วตามคำสั่งของศาลค่ะหลังจากที่สองคนนี้เขาได้อยู่กินกันมาเป็นเวลาถึง4 ปีเต็มค่ะ
คำตัดสินของศาลโดยผู้พิพากษาคริสโตเฟอร์ซิมมอนอยู่บนพื้นฐานที่ว่าแอชลีย์มีพฤติกรรมที่ไม่อาจยอมรับได้รายงานข่าวระบุว่าศาลใช้เวลาอ่านคำพิพากษาไม่ถึง 60 วินาทีด้วยซ้ำทั้งคู่แยกทางกันตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ที่ ผ่านมาหลังจากพฤติกรรมเจ้าชู้ของแอชลีย์ถูกนำเสนอผ่านสื่อมวลชนแอชลีย์และเชอริลพบกันในปีพ.ศ. 2547 โดยที่ในตอนนั้นทั้งคู่อยู่อาศัยในอพาร์ตเมนต์โซนเดียวกันและมั่นกันในอีก1 ปีให้หลังโดยฝ่ายชายขอฝ่ายหญิงแต่งงานที่ดูไบจากนั้นก็แต่งงานกันในปีพ.ศ. 2549 ที่เฮิร์ตฟอร์ดเชียร์แต่พอมาในปีพ.ศ. 2550 ชีวิตสมรสของทั้งคู่ก็สั่นคลอนเมื่อหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ลงข่าวพฤติกรรมนอกใจภรรยาของนักเตะสโมสรเชลซีวัย 29 ปีรายนี้จากนั้นชีวิตสมรสของทั้งคู่ก็กลายเป็นประเด็นสำคัญให้สื่อมวลชนรายงานข่าวอย่างต่อเนื่องและเชอริลเคยถูกจับภาพได้ว่าเธอไม่ได้สวมแหวนแต่งงานแล้วแม้เชอริลวัย 27 ปีจะไม่เรียกร้องค่าชดเชยใดๆจากอดีตสามีแต่คาดว่าเธอน่าจะได้เงิน 4.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 216 ล้านบาทจากการขายสินทรัพย์และแมนชั่นหรูที่ทั้งคู่เคยใช้ชีวิตร่วมกันในแถบเซเรทั้งนี้คำตัดสินของศาลถือว่าเป็นขั้นต้นและจะสมบูรณ์ภายในสัปดาห์นี้หากไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคัดค้าน
ยังอยู่ในเรื่องราวของการขึ้นโรงขึ้นศาลกันอยู่นะคะกับดาราหนุ่มคนนี้ค่ะพอล โฮแกนนะคะนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่อง Crocodile Dundee ชาวออสเตรเลียค่ะที่ก่อนหน้านี้เขาได้เจรจากับกรมสรรพากร นี้ ก็คุยกันรู้เรื่องแล้วในเรื่องของการจ่ายภาษี และตอนนี้เขาก็ถูกอนุญาตให้กลับบ้านที่อเมริกาแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้โฮแกนวัย 70 ปี ถูกสั่งห้ามออกนอกออสเตรเลีย จนกว่าเขาจะจ่ายค่าภาษีที่ค้างชำระไว้จำนวนหลายล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย ทนายความของโฮแกนบอกว่าการเจรจากับเจ้าหน้าที่ด้านภาษีเป็นไปด้วยความจริงใจและร่วมมือกันด้วยดี โฮแกนถูกทางกรมสรรพากรออสเตรเลีย สั่งให้จ่ายภาษีย้อนหลังเมื่อเดือน หลังจากที่เขากลับมายังออสเตรเลียเพื่อมางานศพมารดาของเขาที่เมืองซิดนีย์เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาโฮแกนให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ช่อง 9 ของออสเตรเลียว่าเขาไม่สามารถจะจ่ายแค่ 10% ของเงินที่ถูกทวงโดยเจ้าตัวย้ำว่าเขาไม่มีและไม่เคยมี ทางกรมสรรพากรออสเตรเลียให้โฮแกนจ่ายค่าภาษี 37.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 7,152 ล้านบาท ที่ไม่มีการเปิดเผยของโฮแกนทนายของโฮแกนบอกว่าโฮแกนพออกพอใจที่มีการประกาศออกมาว่าการพบปะกันสามารถตกลงกันได้ซึ่งหมายความว่าเขาจะได้รับอนุญาตให้กลับไปหาครอบครัวได้ทนายคนดังยังกล่าวบอกต่อไปว่าขณะที่ผู้ได้รับมอบหน้าที่และโฮแกนกำลังถกเถียงกันในเรื่องภาษีทั่วๆไปโฮแกนยืนยันว่าเขาบริสุทธิ์และปฏิเสธว่าไม่ได้ทำอะไรผิดโฮแกนซึ่งก้าวมาจากดาราทีวีของออสเตรเลียกลายมา เป็น ดังระดับโลกหลังจากแสดงเป็นพลานเจ้าเล่ห์มิสครอโคไดดันดีในปีพ.ศ. 2529 ในขณะที่หนังเรื่องครอโคไดดันดีกลายมาเป็นหนังออสเตรเลียที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดจนขยายออกมาอีก2ตอนต่อกัน ปัจจุบันโฮแกนอาศัยอยู่ที่ลอสแองเจลิสกับภรรยาซึ่งเป็นนักแสดงเช่นกันคือลินดาคอสโลสกี้และแสดงเรื่องคอโคไดดันดีเช่นกันทางกรมสรรพากรออสเตรเลียไม่ได้มีแถลงการในกรณีนี้แต่อย่างใดโดยบอกแต่เพียงว่าไม่มีการแสดงความเห็นในเรื่องภาษี คน
Yes. I live offshore.
และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารบันเทิงอัปเดตล่าสุดจาก Mango Times ประจำช่วงเวลานี้นะคะ เราลากันไปด้วยการอัปเดตข่าวสารบันเทิงล่าสุดในแวดวง Twitter ค่ะ แล้วพบกันอีกครั้งกับกุ๊กไก่ Mango และ Mango Times ในช่วงเวลาบ่าย 3 โมงค่ะ